กลางฤดูร้อนแดดแรงจนพื้นดินแตกระแหงใบไม้ปลิวตามลมที่ร้อนระอุ แต่ในบ้านไม้หลังหนึ่งริมคลองเล็กๆกลับอบอวลไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยเหือดแห้งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านใต้ถุนสูงปลูกด้วยไม้เก่าๆที่พ่อกับแม่ช่วยกันต่อเติมเองทีละชิ้นทีละส่วนมานานหลายสิบปีแม้ไม่สวยหรู แต่สะอาดเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความทรงจำ บ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวเล็กครอบครัวหนึ่งพ่อชื่อแฉล้มแม่ชื่อสายบัว และลูกสาวคนเดียวชื่อพัทธรพร หรือที่พ่อแม่เรียกติดปากว่าน้อยเด็กผู้หญิงที่เติบโตจากทุ่งนาและคลองน้ำใสเดี๋ยวนี้ไปเรียนอยู่ในกรุงเทพห่างไกลบ้านไปหลายร้อยกิโลเมตรแต่ไม่ว่านานแค่ไหนทุกครั้งที่น้อยกลับมาบ้านพ่อแม่ก็ยังยืนอยู่หน้าบ้านรอเหมือนเดิมราวกับเวลาหยุดนิ่งตรงนั้นรอเพียงลูกกลับมาเติมเต็มเสียงรถสองแถวที่น้อยนั่งมาแล่นชะลอหน้าปากซอยดินวันนั้นพ่อไปรอรับที่จุดเดิมที่ลูกเคยลงรถมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมมือสากๆของพ่อยังคงยื่นออกมาอุ้มกระเป๋าเป้ใบใหญ่ โดยไม่ถามสักคำว่าในนั้นหนักแค่ไหนพ่อไม่ได้ถามว่าลูกเหนื่อยไหมพ่อไม่พูดมากแต่การเดินนำหน้าช้าๆแล้วหันมามองเป็นระยะๆคือคำพูดที่ชัดเจนที่สุดว่าพ่อคิดถึงลูกแม่ออกมารอที่หน้าบ้านเห็นลูกเดินมาก็รีบยกขันน้ำเย็นใส่น้ำแข็งไว้ให้น้อยยกขึ้นดื่มอึกใหญ่ก่อนจะยิ้มให้แม่แม่ยิ้มตอบดวงตาที่เคยหมองกลับมีแววสดใสน้อยวางกระเป๋าแล้ว โผเข้ากอดแม่แน่นกลิ่นเหงื่อกลิ่นแป้งขนมกลิ่นผิวที่คุ้นเคยของแม่ทำให้น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวมื้อเย็นวันนั้นง่ายๆตามแบบบ้านทุ่งผัดถั่วฝักยาวต้มจืดหัวไชเท้าหมูสับและน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดพ่อกินเงียบๆส่วนแม่นั่งคอยตักกับข้าวให้น้อยพูดคุยถามเรื่องเพื่อนเรื่องเรียนเรื่องหอพักไม่มีเรื่องสำคัญอะไรนักแต่ทุกคำถามล้วนเต็มไปด้วยความห่วงใยที่ไม่มีวันหมดหลังจากเก็บจานล้างเสร็จน้อยออกมายืนริมคลองมองดูน้ำไหลเอื่อยเสียงจักจั่นร้องเบาๆลมพัดผ่านใบไม้ไหวเสียงไก่ขันอยู่ไกลๆรู้สึกเหมือนกลับสู่วัยเด็กอีกครั้งตอนที่เคยละงอกไปเล่นน้ำตรงท่าน้ำกับเพื่อนบ้านวิ่งกลับขึ้นบ้านตัวเปียกแม่ก็จะเอาผ้าเช็ดตัวมาให้หวังเพียงให้ลูกไม่ป่วยพ่อจะบ่นเบาๆแต่สุดท้ายก็หัวเราะคืนนั้นน้อยนอนในห้องเดิมผ้ามุ้งยังเป็นผืนเดิมกลิ่นหอมจางๆของบ้านไม้กล่อมให้หลับลึกอย่างสงบต่างจากในกรุงเทพที่ต้องหลับท่ามกลางเสียงรถและความวุ่นวายตื่นเช้าขึ้นมาแม่ตื่นก่อนเสมอนั่งขูดมะพร้าวเตรียมห่อใบตองทำขนมต้มพ่อก็อยู่ใต้ถุนบ้านซ่อมขาเก้าอี้ของบ้านข้างๆที่ฝากไว้ให้ช่วยวันหยุดของคนเมืองอาจคือการเดินห้างแต่วันหยุดของพ่อแม่คือการได้ทำงานได้มีของให้ขายได้เห็นลูกอยู่บ้าน น้อยเดินมาหาแม่ยื่นมือไปช่วยแม่ห่อขนมแม่แปลกใจแต่ก็ยิ้มพูดเบาๆว่ามือแบบนี้ทำขนมได้เหรอลูกน้อยหัวเราะ ก็อยากช่วยนี่นาอยู่กรุงเทพไม่มีโอกาสแบบนี้เลย แม่หยุดมองมือน้อยก่อนจะจับเบาๆแล้วพูดว่ามือเรานุ่มมากเลยลูกแม่ดีใจนะที่ลูกไม่ต้องทำงานหนักแบบแม่แม้เป็นคำพูดธรรมดาแต่น้อยรู้ดีว่าแม่ไม่ได้อิจฉาไม่ได้เสียดายเพียงแค่ดีใจที่ลูกได้ใช้ชีวิตดีกว่าที่พ่อแม่เคยมีได้เรียนหนังสือได้มีความฝันที่พ่อแม่ไม่เคยกล้าฝันสามวันผ่านไปเร็วมากจนถึงวันที่น้อยต้องกลับกรุงเทพแม่เตรียมห่อข้าวเหนียวหมูทอดให้กินบนรถพ่อเตรียมไข่ต้มใส่ถุงไว้ให้อีกสามฟองน้อยหัวเราะว่า พ่อคิดว่าหนูอดตายเหรอพ่อไม่ตอบแค่ยิ้มแล้วพูดเบาๆว่ากันไว้ก่อนเผื่อหิวก่อนขึ้นรถแม่ยืนมองแล้วพูดเหมือนทุกครั้ง อย่าทำงานหนักเกินไปนะลูกกินข้าวให้ตรงเวลาพ่อแม่ไม่ได้อยากได้อะไรมากแค่ขอให้ลูกมีความสุขก็พอแล้วน้อยน้ำตาซึมรับของทั้งหมดไว้แน่นก่อนจะโผกอดทั้งพ่อ และแม่กลิ่นตัวของพ่อแม่ยังคงเหมือนเดิมกลิ่นของความจริงใจความเหนื่อยล้า ที่ไม่เคยบ่นและความรักที่ไม่มีวันลดลง รถแล่นออกจากหน้าบ้านพ่อแม่ยืนมองจนลับสายตาแม้ไม่มีคำว่ารักพูดออกมาชัดๆแต่การกระทำทุกอย่างล้วนแปลว่ารักและลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆสำหรับน้อยบ้านหลังนี้ไม่เคยเปลี่ยนที่ตรงนี้ยังคงมีข้าวร้อนๆมีมือหยาบๆที่คอยตักกับข้าวให้มีเสียงพ่อที่เรียกชื่อด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ และมีแม่ที่ลูบผมเบาๆเหมือนตอนเด็กเสมอ เธอรู้ดีว่าต่อให้โลกจะหมุนเร็วแค่ไหนตึกจะสูงขึ้นอีกเท่าไรชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหนแต่หัวใจของคนที่รออยู่ริมคลองเล็กๆหลังนี้จะยังเหมือนเดิมเสมอ ความรักของพ่อแม่ไม่หวือหวาไม่โรแมนติกไม่ต้องมีคำพูดใหญ่โต แต่มั่นคงกว่าหินผาเป็นร่มเงาที่ลูกสามารถกลับมาพักได้เสมอเป็นสายใยบางๆที่เหนียวแน่นและไม่มีวันขาดและในทุกครั้งที่กลับบ้านน้อยก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยห่างจากความรักเลยแม้แต่นิดเดียว เดือนเมษายนมาถึงอากาศร้อนระอุเหมือนทุกปีแต่ปีนี้ดูจะพิเศษกว่าทุกครั้งเพราะน้อยวางแผนล่วงหน้าว่า จะกลับบ้านช่วงสงกรานต์ไม่ใช่แค่เพราะหยุดยาวแต่เพราะคิดถึงเสียงหัวเราะและกลิ่นดินแห้งของบ้านเก่าที่ริมคลองเธอไม่ได้บอกล่วงหน้าอยากให้พ่อแม่เซอร์ไพรส์ จึงนั่งรถไฟสายเช้ามาถึงสุพรรณตอนสายๆแล้วต่อรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับบ้าน บ้านไม้ยังคงอยู่ที่เดิมใต้ถุนบ้านมีโต๊ะไม้ที่พ่อซ่อมไว้วางอยู่ข้างๆกล่องเครื่องมือเสียงกบร้องจากท้องนาไกลๆดังเป็นจังหวะน้อยเดินเข้าบ้านเบาๆย่องขึ้นบันไดไม้ทีละขั้นจนเห็นแม่กำลังนั่งจัดดอกไม้ไหว้พระอยู่หน้าหิ้งแม่เธอพูดขึ้นเบาๆแม่หันมาใบหน้าประหลาดใจแทบร้องไห้โอยลูกมาไม่บอกก่อนทำเอาแม่ใจหายใจคว่ำหมดแม่ลุกขึ้นมากอดเธอแน่นมือแม่ยังหอมกลิ่นแป้งข้าวเหนียวติดมาอยู่บ้างพ่อเดินออกมาจากห้องเห็นลูกก็ยิ้มเงียบๆตามแบบพ่อ แต่ดวงตากลับเปล่งแสงจนชัดเจน วันถัดมาเป็นวันสงกรานต์ของจริงหมู่บ้านจัดงานเล็กๆมีขบวนแห่พระมีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่น้อยใส่ผ้าซิ่นลายดอกไม้เก่าๆของแม่เดินเคียงข้างพ่อแม่ไปที่ศาลาวัดพ่อใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตกางเกงผ้าฝ้ายเก่า แต่รีดเรียบอย่างดีแม่ใส่เสื้อแขนกระบอกสีขาวยิ้มอ่อนโยนท่ามกลางเพื่อนบ้านที่รู้จักกันทั้งหมู่บ้านพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เริ่มขึ้นน้อยคุกเข่าเบาๆเบื้องหน้าพ่อแม่เทน้ำอบลงบนมือที่เหี่ยวย่นแต่แกร่งที่สุดในชีวิตเธอขอบคุณพ่อกับแม่ที่เลี้ยงหนูมาจนโตหนูจะตั้งใจทำงานกลับมาหาบ่อยๆ และจะดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดค่ะ น้อยพูดทั้งที่น้ำตาคลอในดวงตาพ่อวางมือบนหัวเธอเบาๆพูดว่าลูกดีของพ่อแม่แค่นี้พ่อก็สุขใจแล้วแม่เช็ดน้ำตายิ้มพร้อมหัวเราะพูดเหมือนจะไม่ได้เจอกันอีกแน่กลับบ้านบ่อยๆก็พอแม่แล้วเสียงหัวเราะลอยคลอไปกับกลิ่นข้าวใหม่ และกลิ่นดอกไม้ในลมร้อนพ่อแม่ไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากเห็นลูกสบายมีชีวิตดีและยังคิดถึงบ้าน หลายเดือนต่อมาวันหนึ่งน้อยได้รับโทรศัพท์จากแม่พ่อไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่นอนซมมาสองวันแล้วน้อยรีบลางานกลับบ้าน โดยไม่ลังเลแม้จะเป็นวันธรรมดารถติดฝนตกแต่เธอไม่เคยคิดว่าการกลับบ้านคือเรื่องเสียเวลาพอกลับมาถึงพ่อนอนอยู่ในมุ้งแม่กำลังเช็ดตัวให้น้อยเข้าไปจับมือพ่อพ่อหัวเราะเบาๆโทษไม่ได้เป็นอะไรมากขนาดนั้นทำเป็นห่วงกันใหญ่หนูห่วงสิพ่อเธอพูดพร้อมกับนั่งลงข้างๆแล้วพูดติดตลกว่าพ่อเคยป่วยด้วยเหรอหนูไม่เคยเห็นเลยแม่หัวเราะตั้งแต่หนูเกิดมาพ่อไม่เคยนอนซมแบบนี้เลยน้อยช่วยแม่ต้มข้าวต้มเช็ดตัวพูดคุยกับพ่อเรื่อยๆผ่านไปสองวันพ่ออาการดีขึ้นออกมาเดินช้าๆข้างบ้านหยิบไม้กวาดมากวาดใบไม้ตามนิสัยเดิมลูกกลับบ้านพ่อก็หายเลยนะแม่พูดขึ้นระหว่างนั่งพักน้อยยิ้มเพราะบ้านมันเงียบไปพ่อเลยป่วยมั้งแม่พอลูกกลับมาก็มีเสียงคุยเสียงหัวเราะพ่อก็หายพ่อหันมายิ้มไม่พูดอะไร แต่มือที่วางบนหัวลูกคือคำตอบทั้งหมดวันหนึ่งน้อยพาพ่อแม่ไปเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกพ่อแม่ไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้ามาก่อนไม่เคยเข้าห้างใหญ่ๆแม่แปลกใจที่ห้องน้ำในห้างสะอาด และเปิดเองได้พ่ออึดอัดกับคนใหญ่ๆ แต่ก็ยอมเพราะอยากเห็นชีวิตลูกที่ลูกอยู่ทุกวันคือแบบนี้เหรอพ่อถามใช่ค่ะพ่อหนูก็คิดถึงทุ่งนากับคลองอยู่ตลอดเลยนะน้อยพูดแม่ยิ้มลูกเลือกทางของลูกได้ดีแล้วชีวิตแบบไหนก็มีดีของมันแม่กับพ่อดีใจที่ลูกมีโอกาสได้เลือกไม่ต้องทนเหมือนรุ่นพวกเราวันสุดท้ายก่อนกลับพ่อนั่งมองแสงพระอาทิตย์ตกดินจากระเบียงห้องเช่าของน้อยที่กรุงเทพเงียบๆแล้วพูดว่าเมืองใหญ่สวยนะแต่ก็เหนื่อยน้อยตอบว่าหนูเหนื่อยทุกวันค่ะพ่อแต่กลับบ้านทีไรก็หายหมดเลยพ่อยิ้มไม่พูดอะไรอีกมองฟ้าสีส้มไปเรื่อยๆไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหนจะเรียนจบหรือทำงานแล้วจะอยู่เมืองใหญ่ หรือต่างประเทศความรักของพ่อแม่ยังมั่นคงเสมอไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีข้อต่อรองและไม่เคยหมดอายุในบ้านไม้เก่าริมคลองยังมีจานข้าวร้อนรอทุกวันยังมีเสียงพ่อเรียกน้อย ด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเสมอยังมีแม่ที่เดินมาถามว่ากินข้าวหรือยังลูกต่อให้ลูกจะโตแค่ไหนก็ตามเพราะสำหรับพ่อแม่ลูกยังเป็นเด็กน้อย ที่วิ่งเล่นกลางทุ่งเหงื่อไหลเต็มหน้าแล้วยังวิ่งกลับมากอดแม่เหมือนเดิมเสมอ